อะถูหญ้าดูถูหญ้าดูถูหญ้าถูหญ้าถูหญ้าอะถูหญ้าลูกเด้ยโอ้ยกับพ่อหั่นแหละเนาะมาสบายดีพี่น้อง บุกมืดบุกค่ำกับมากับพ่อหั่นแหละเฮ้ยเนาะเช้ามาต้มหวานแห้งก็อยากกินอยู่ เมื่อเมื่อคืนนี่ฮะ เออ
แถมทั้งสองอันตัวอื่นมันได้แถมไหน
มาอันนี้ติ
ยังเฮิงก็สิแถม
อ้าวอืม
ว่าสิฮอดพันสิสี่พันนะ
อืม
สองถุงก้อชิ้นใหญ่ๆนั่นก้อละก้อละเก้าบาท ตัวน้อยๆนะกำละสิบพัน
เสียดเนี่ยอ้าวเพิ่นบ่ได้เฮ็ดปวกมาแต่ไสอันนี้
ข้าวแอม น้อยหนึ่งดอกบไดลาย
เท่าใดก่อนนะ
สำบายดีพี่น้อง
10,000
อืมเก้าบาท
10กว่าพันพุ่นน่ะค่ะ
อืม
โอ้ย เห็นแต่อั่นลูกไผ่ยายสอนเอาลง story
อย่างงามเนาะดอกของเรา
อู้ยเจะเพื่อบอยู่ผู้ใดน่ะเอื้อนอนหนอดบ่เอื้อนอนเฮ็ดหยัง
ก็อย่าคือกูจับมันเทียนแล้วมาเกาหนาบ่
อ๋อ
พอมันเขาจอนี่มันสิงาม
จังจะแจ้งอยู่ในทางเราเนาะ
เพราะคือสีขาวๆขึ้นเนาะแซวเพิ่นกันสีขาวๆขึ้นเนาะ
สบายดีป่าลุงและวิน วิน
สบายดีป่าลุง
พอดีได้อ้อหนึ่งทั้งน้ำทั้งตอน
อืม
ใครก็บ่ได้กิน อันนี้เฮ็ดปัวเขาดอบ่นี่
อืมเก็บปวกขี้เก็บปวกกระดองนะ
ขาวขึ้น เห็นล้างมือสีขาวๆซะดอก
ยาดีเขาเหยเขาขันขี้งัวอยู่กูมือ
วะ
ยาดี
ถ่วงผิดบอร์ดแล้วจ้ะนะ
เจ้าสายคือบอกเขาเอาจะเอาไปให้เราเยอะ
ให้เฮาออกไปหาบ่ไปออกไปหากันอยู่ยังสิถือออกไปหาญาติเจ้าเธออยากเข้ามาเองจักเธอจะมาถ่ายคลิป
จักแล้วจักมันเธอค่ะบอกเธอว่าเออเออ
เจ้าว่าสิ
เขามาเอามันก็เอาเงินไปให้เขาว่าเขาเจ้าสิให้ของแนวตอนเขามาส่งเขาว่าจักพันเขาก็ว่าบ่เอา
โอ้ให้เธอมาเอาเองซะแต่เธออยากไปถ่ายคลิปนำ
อืมของไอ้บอยนำเธอนำ
ฮะหาได้น่ะคือสีใสๆจังหวะหั่นน่ะนะ
เขากว่าหนาแล้วบ่
ขาวกว่าหน้าได้มือเจ้าน่ะโอ้สะพ่อมันจะเห็นผลเนาะครีมทาผิวมันยังสิมาดีแท้แพงอยู่บ่
บ่แพงนะ
โอ้
แกงให้วินสดน้ำ
อืม ระวังแขนขาวกว่าหน้าเด้อ น่านเห็นบ่
หนูของแนวแขนใส่เสื้อแขนยาว คือฉันนี่ยังกับบ่ขาวทั้งนั้นแหละอกไก่
ปุ้งเอ้ย อย่าอบเถอะปุ้ง
ใจสิขาดปะ
อืมคันอยากงามก็ให้บักโกโดออกแล้วก็เฮ็ดมันซะ <laughs> จะให้แบบว่าเฮ็ดมัน
กูย่านเจ็บ
เฮ็ดมันเฮ็ดมันน่ะบางคนเพราะว่าอิหยังเกาะหลายคนแต่สิว่าเดะ
มันกับเนื้อหนังเฮามันบ่คือกันเด้
บ่เฮานี่คันเอาน่ะแม่นเอาอีกผู้หนึ่งคันได้คันซื่อๆว่าเพิ่นว่าสาธุให้อีแม่เลาอยู่ดีมีแรงคันอีแม่เลายังอยู่ก็สิเอาอีกอยู่ผู้หนึ่งเวลาไปหันไปนี่พอมีผู้จับสายอู่ให้มันผันยังอีกหลายปีได้เผื่อเราสิเอาได้หมอเขาบอกว่าสามสี่ปีจั่งให้เอาเพราะว่าเราเป็นคนซี้นหนังหลายแหละเอาไว้บ่ได้เดะ
ต้องผ่าตัดอย่างน้อยก็สามปี
เออสามปีแหละจั่งปะก็พอดีเผื่อได้มันก็เผื่อเราปะก็แม่นมันสิว่าสิได้โลดคนแฮ่งมดลูกบ่ดียันห้าปีปีที่ห้าพู้นแหละเลาเฒ่าก็เลาก็จักสิจั่งใด
ความตายเพียงพอผู้บาดหยาง
อืมมันเว้าบ่ได้เนาะ
อืม
ว้ายมีแต่ว่าผู้เฒ่าสิตายก่อนเจ้าว่าเจ้าผู้หนุ่มสิตายก่อนก็บ่จักหยังวะแต่ละมื้อย่างย้งๆตายก็มีได้เอ้ยเนาะเลยเราโลด
ห่วยม้อยเลยบ่
อืมคันเว้าความตายน่ะใครแน่แต่ว่าบ่คิดฮอดตายแล้วก็ซื่อๆอยู่
โอ้ยบ่พออ้อบ่จักวิน
ได้อีดอกอ้อหนึ่งเข้าไปเอาในไสบ่ว่าติไปจิ้มเอาอยู่ผีภาษา
จักน้ำมันเลย
กองพรก็บ่เว้นก็สิฮ้อยก็สิกินน้ำกระดูกนะจักว่า หูนำหลังเราสิฮากเด้เรา <laughs> แกงสดน้ำโตๆอืมมันเว้าบ่ได้นะความตายนี่สรุปแล้วเป็นได้ก็บ่คำแหลนะ
ก็หายไปเลยเด้อ
กินข้าวกัน
ห้าพัน
เล่นได้เฮ็ด
สรุปก็คือมันลำบากหัวใจแรงหลาย
เงินน่ะบ่แม่นเงินฉัน ไปน้องชิโน่เว้นนี่เด้
เว้าจนบ่กล้ากินเลยดำ
ไปเอาเงินนำไผบัดนี้
อืม
น่ะคันได้เงินแล้วก็คันได้เงินแล้วก็คืนเขาคันบ่ได้แล้วเอางัวให้เขา
อืม อืมเว้าง่ายคือไปยืมเงินเขา คันบ่ได้ก็คือเอางัวให้เขา คันบ่ได้แทนก็เดะ
ของงวดเงินตัวนั้นน่ะมันยืมมาแต่หึงน่ะว่าสิเอาไปคืนเขา เขาก็บ่ได้เอาดอกเอากำไรดอก
เอาเห็นอยู่หนอง
บัดนี้ก็คือเอางัวมัดจำเมี้ยน
อืม
จักเดือนเขาเจ้าผลัดให้
สองสามเดือน
แหน่ คันบ่ได้เขาเจ้าก็เอางัว ก็คืองัวมันออกลูกก็แม่นเอาไปเบิดแม่โลด
ห่วยของขายแต่ตอนมันมานเนาะมันออกลูกก็เอาไปคือเก่าหั้นแหล้ว สิไปจับลูกมันเมียนบ่
เห็นบ่ เออ แล้วให้แล้วเพิ่นเพิ่นไปซื้อแล้วแม่นบ่โทรศัพท์นี่
ไปแล้วบ่ทันได้มาเดี๋ยวนี้นะหากเพิ่นว่าสิเอาอั่น
ตอนไปบอกให้ไปซื้ออันแนวหัววาน
สิเอาหวังราคาสี่พัน
ตอนไปเอา
อืม
หัววานนั่นน่ะ
อืม
ตอนบอกให้ไปซื้อหัววานเขาก็ฮอด ตอนนั่งกินสมอยู่นะเขาก็ฮอด
ไอ้ผู้วินก็ตาย
เขาบ่ได้เล่นเกม
สุดท้ายก็เห็นบ่พี่น้องก็ยังว่ามันของแท้ก็ยังว่า <laughs> เว้านำวัยรุ่นมันอยากได้เห็นบ่สุดท้ายมันก็เป่าจนได้เห็นบ่
บ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์จักดิวะ
ว้ายมันชีวิตจริงหั้นแหล้ว เอางัวไปจำเอาเงินบาดนี้ แต่เขาก็ดีแต่ว่าเขาก็ให้เวลาเนาะ
อืม เขาให้เวลาคันว่าภายในสองเดือนหรือสามเดือนบ่ได้ให้เขาเขาก็เอางัวลูกมันออกเขาก็จูงเมือทั้งลูก
แล่นไปเอานำเขาเจ้าน่ะเอาเท่าใดบัดนี้
โอ้มันสิไปพอเดือนยังได้ลูกกูสิออก
เอาหกพัน
ไปเอาหกพัน
แต่ว่าให้ไปปักซองอะให้ห้าพัน
แล้วบัดนี้สมมุติว่าฮอดสามเดือนบ่มีเงินไปคืนก็คือต้องเพิ่มเงินให้เขาพร้อม
แม่นเพิ่ม
แล้วก็เอางัวให้เขาพร้อม
อืม
เออเขาแหล้วเนาะเพิ่มให้เนาะ
เออ เขาเลยเพิ่ม
เขาเพิ่มให้เราอีกอั่น
เขาเพิ่มให้อีกสอง
พอ สองพันบ่หกเจ็ดแปดสามพันเงินเก้าพันเด้
สองพัน สามพันบ่ เออ
ถ้าสมมุติว่าเจ้าเจ้าไปเอานำเขามาหกพันเนาะ ถ้าครบสามเดือนสองเดือนแหละสองเดือนเนาะสองเดือน แล้วพวกเขาบ่มีเงินให้เออเจ้า <laughs> เจ้าบ่มีเงินให้เขา แล้วเขาก็มาเอางัวเจ้าเพิ่มเงินให้เจ้าอีกสามพัน
อืม อืม
อืม
แต่ตอนนี้นะฉันให้ไปแค่ห้าพัน
งัวน่ะคือจักโต
อืม
เพราะว่านางว่านางที่เอาโตสี่พัน
เนี่ยเอาให้
อืม
หรือสามพันปลายจังซี้
แต่นางบ่ทันมาแม่นบ่ตอนนี้
อืมจักสิได้แบบใดมา
เอื้อยก็ลุ้นท่าเบิ่งนำ
อืม ผู้พี่อ้ายว่าสิไปซื้อให้เองดอกบัดรหัสไอ้ดอกไอดีบัดให้หมู่ อยู่โทรศัพท์นำหมู่เบิด แบบใช้เพจเดียวกันกับหมู่
อืม
กับบักโก้หั้นเด้บักโก้มันมี
อืม
สิไปตั้งเพจเก่าแต่โทรศัพท์ใหม่
อืม
จักสิได้แนวใดดอก อืม
ไม่ได้โทรศัพท์บอกนะ
คันเขาเจ้าอั่น
คือสิซาวกว่าปีแหละจั่งได้
คันว่า เขาหน้าป้าแล้วนางสิไปกรุงเทพกะให้เขาอั่นเอางัวไปแล้วก็เพิ่มเงินมา
เกินเก้าปีแล้วมั้ง
เอาเงินตัวเพิ่มนั่นให้นางไปกรุงเทพไปว่าสอง
อืม
อืม
มันขายกินเบิดโลดว่ะ
อืม
ศูนย์
แล้วแต่ก็กินมา
แล้วแต่มัน
ตอนแม่ใหญ่โซ่เกือบขายนา
อันคือพี่น้องว่าเนาะอันอิหยังก็ว่าขายมันโลดบ่ว่าแล้วแล้วก็แล้ว แบบว่าบ่ต้องยุ่งมันยุ่งมันมันเลิกยุ่งบ่ได้เด้พี่น้องมันเป็นพี่เป็นน้องกัน
มันบ่แล้วดอก
มันมันสามารถสิแล้วไผไผสามารถสิตัดบ่มีพ่อมีแม่แหละถึงสิชั่วปานใดก็ต้องได้เบิ่งกันคือเก่าหั้นแหล้ว พี่น้องเอ้ยเอื้อยน้องชั่วจนสิตายบ่มีไผเก็บก็เอื้อยน้องหั้นแหละสิเก็บเอากัน
เหมือนอลีหาแขวนกระดูก
คันว่าบ่ให้ให้ใจแข็งๆเด้อบ่ให้มันขายมันก็มาเว้าเหยาะอยู่มื้อนี้สามลบสี่เหล่าเว้าใส่หูเจ้านี่ผู้ดีประสาทเจ้าขึ้น
ไปให้กับมารซั้นบ่อารมณ์มันบ่คงที่ได้แม่มารต้มหยังเกาะ
ถ้าก็ช่วยเขาแล้ว
อือมึงเอาไปให้มันแล้วซะบ่ไปซื้อซะ
บ่ได้คืนเขาก็เอาหัวให้เขาสวย
บ่แม่นคือชื่อเอื้อยศรีเว้าบ่จักออกมาแต่กองฟอนอันนี้
นี่เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็สิพอกินพอหยำแล้วเด้อ้อหนึ่งทั้งน้ำทั้งตอน กูจะ สิตีอย่างเดียวโลดเนาะอันนั้นน่ะเนาะเออบัดเขาบัดบัดเขาบัดเขาซอยคืนเพิ่นสิไปฟื้นอยู่โรงบาลซะมีแต่อยากตำก็อยากตำ
มันก็ตั้มมันได้จั่งใดมันก็เป็นบ่าวมันซอยคืนก็สิบ่แขเหียหัว
ว้ายพื้นอยู่โรงบาลพู้นแหละอันสองคอนปากช่องพู้นแหละ กินกับปั้นน้ำแหละ
ให้คันว่าขายให้ไปเบิดซะคันว่าใจแข็งๆสิบ่ให้บ่ให้มันผัดได้ยินแม่มันเว้าแต่แม่มันยังเนาะ
ว่า
ว่างัวแม่ใหญ่นี่เมี้ยนให้บักคำแหล้ว
และงัว
เมี้ยนให้ขายแต่งมันบ่ได้หยังก็ขายแต่งขอเมียให้มัน
เลาว่า
ไปนอนไปนอน
อืม มันผัดได้ยินแล้วเด้ว่าเราให้มันตน
ไปนอน เงินหมื่นกว่าขายงัวเฮา
เฮ้อมันมาแล้วเด้น่ะไม่ใช่เฮ้ยโทรศัพท์ใหม่โตน่ะหมอ
ไปทางใดแหละ เพราะ
มาเบิ่งดู
เงินเงินหมื่นกว่า
สมใจโตแล้วเฮ้ยบ่ยิ้มมายำๆโอ้ยหลังซ้ายหลาดอย่าว่าเบ้อไม่ใช่เบิ่งหาได้รุ่นใด CPO CPA โฮ้
จักบาท
เท่าไหร่นี่
สามพันแปด
ดุต่อเขาอยู่บ่
อืม
หนูว่ามันมันบ่ได้ต่อเขา
คือบ่ต่อ3,500วะ
อืม
ครับ
โอ้ยคันแหลไปซื้อน่ะบ่ได้ซ้ำปัญหาบ่เอามันก็ได้ซ้ำปัญหาอยู่
โอ้ย เขาก็รุดแล้วเขาเจ้าอยากได้ลูกค้าบักเหนามึง มึงซะมาซื้อบ่เป็น แล้วบ่ให้พี่อ้ายพาไป300ก็เงินได้บักหำว่าเติมบัตร เป็นจั่งใดถูกใจ
มาถือมาแล้วมันอยากได้แพงเลย
อยากได้แพงก็ไปหาเอาเองหั้นแหละ
ตีนบัดนี้ อยากได้แพงก็ไปหาเอา ก็ ก็ยังดีเลยแหละส่ำนะโอ้กล้องมันก็ความมาแจ้ง เอ้อกล้องมันคือแจ้งคักแท้วะบ่กล้องหลังแจ้งๆพู้น
อืม
อันนี้ค่ะกูไปยืมเงินให้นะ
ไม่ใช่ เอามันได้เท่านี้
ค่าน้ำมันรถเอื้อยออกไปเอาเงินให้
ได้ผ้าแพร
อืม
อืม
สามพันแปด
3,800อืม ดีนะ
วีโว่วายสิบหาบ่
บ่
วายยังไง
ว่าอิหยังวะเบิ่งในในรถมัน
เด้ในกล่องมา
ในกล่องหน้ากล่องว่ายสามว่ายสามอิหยังวะ
ไว้
มันออกใหม่บ่ไม่รู้ไง
เออออกใหม่
กูก็บ่จักเด้อ กูก็
ออกใหม่
คือภาษาบ่มึงงงบ่
บ่ได้ เออ เราก็รู้แต่ว่า Y Y ศูนย์สาม
สามสามเอส สามอิหยังวะสามเอส
นี่ตัวนี้มันเหนียวกว่าตัวไหนอีก
สามหยัง
เนี่ยว่าสิใส่ตัวนี้ก่อน
อืม
สีดำนะ
โทรศัพท์น่ะ
เออสีดำ
แกะออกมาเบิง
แกะเบิ่งดูหา
คันของกูนะมันออกดำแดง
สีแรกวะ มองเอาสีแรกว่าสิเอาสีสีแบบเขียวๆอ่อนๆเลยเขียวแบบแบบนี้อะแต่เอาบ่เอาเอาสีดำ
หาปัดเติมเงินเองเด้ออย่ามาขอเด้อบัด
แบบนี้
อืม โอ้ รุ่นนี้เบิ่งหาหำยังไงนะมันก็งามล่ะ งาม
อืม
สไตล์ แต่ว่าเครื่องมันสิส่ำใดเออ
ออกมาใหม่
ออกไหม
ได้เงินอยากได้เครื่องแพงก็ไปหาเอา เงินเหลือเท่าใดบัดนี้เอื้อยให้ไปห้าพัน
เป็นห้าร้อย
จะเห็นยังเบิดอีกยังเบิดหาร้อย
ซื้อนะ
หึ
เตือนมันให้เขาก็เป็นร้อยเด้
อืมเติมน้ำมันเห็นยังกระดอกกระเดียร้อยหนึ่งลิตรหนึ่งกับ
ภูมิใจยิ้มแย่งๆโหนโอ้ย ตายแล้วเนาะมึง
เอามาเด้อผ้าแพรกูนะ
อืออะ
อ้าวเอาสิไปเสร็จโต
น่าเนาะสิบ่ได้หยังซ้ำเจ้าน่ะเอ้ยว่า มันจะไว้เสียโตนี่
ผ้าแพรน้อยๆหนึ่งและอันนี้นะมันบ่แม่นผ้าแพรคุณหนูใหญ่แล้วแม่นให้ปะกูโดก็สร้างเนาะ
โอ้ มันเป็นผู้ชายแล้วนี่เนาะ โอ
แล่นออก้ แล่นออกไปยืมเงินได้ตั้งให้ตั้งหกพันมันให้อันเดียว
โอ้ลืมว่ามันเป็นผู้ชายเนาะ
มันเป็นหยัง
บ่แล้วว่าค่าอิหยัง
เอาไปถิ่มนะไหมลูก
สรุปก็ได้สมใจแล้วพี่น้องเอ้ย
อื้อหือ แต่แต่เป็นหนี้เขาหันตี้หกพันเว้าในคลิปเจซ้ายกะศูนย์บ่อยากเว้าหลาย
ใส่เต็มที่ สุดท้ายก็เป็นหนี้หกพัน
อืม
อ้าวหกกับหกล่าสุดเป็นหนี้หกพันบาทพี่น้อง <laughs> ดังไปแต่บ่ดัง บ้านเมือง บ้านเมืองเอ้ยได้ยินอยู่บ่บ้านเมือง
มันเมืองวะ เพราะว่าเป็นหนี้เขาหกพัน
เพราะว่าเป็นหนี้ก็หกพันเดี๋ยวนี้
แม่ตายบ่ได้เป็นหนี้พ่อบาท
มาเป็นหนี้น้ำนองหกพันบาท
คักอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยคันสิขาทิ้งผัดยันเป็นโทษ
อืม
คันสิปล่อยตัดหางปล่อยวัดขะน้อง
อืมถึงแล้วก็เบิ่งเอาหั่นแหละไป
อืม
ซ้ำมันไปมีครอบครัว
คันหาได้บ่บ่ได้คืนเขาก็สิจำเป็นงัวแล้วไปให้เขา
อืมเฮ้อมันเอาเมียมาอยู่เฮือนอีกก็เอาอีกแล้วเนาะ
กูเลยสิได้เป็นคนไปซับผ้าอยู่บัด
เนี่ยไปไป
กู
อืม
เออดมลาน
ก็เอากอไผ่กูแล้วเป็นแป้นเฮือนกู
แพงติ
แป้งเลย
ชุดใจ
แป้ง
กูก็ได้เอาเป็นเฮือนกูซับปะผ้าอยู่แล้วบาด
ตัวเดียวกับป้าให้มันกับเมียบ่
หือ
อืมแพงลาน โอ้ยเมื่อก็เฮาค่ำเลยพี่น้องโฆษณาขี้เขียวจ่ายเงินเขาก่อน